อู้ นั่นอีกแล้วผู้ชม เฮ้ย หายไปอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตกใจเบิด อู้ ท่านผู้ชมมึง เฮ้ย เฮ้ย สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผม วันนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ ได้กลับบ้านแล้วก็มานะครับ ไหว้นะท่านผู้ชม มาลุยเดี่ยวด้วยวันนี้นะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ กับศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผม ก็เหมือนใกล้ๆนี้นะครับ น่าจะประมาณวันที่ 31 นะครับ น่าจะมีเขาจะจุดนะครับ บั้งไฟนะครับ ถวยนะครับ ให้กับศาลปู่ตาผ้าขาวเนาะท่านผู้ชม ก็เป็นศาลที่ประจำหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละนะ วันนี้มาลุยเดี่ยวครับ ตอนกลางคืนนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างบั้งไฟนำนะครับ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ย่างไปพุ้นดอกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวส่องไปแล้วพี่อาจจะเห็นอยู่ ก็ศาลนะครับ ปู่ตาผ้าขาวจะอยู่ด้านหลังเนาะท่านผู้ชม อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ ผมจอดรถปุ๊บ ผมก็ตั้งกล้อง เปิดกล้องตรงนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปที่ศาลเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ชาวบ้านนะครับ น่าจะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ผมไม่รู้นะ น่าจะนะ เพราะว่าเขาจะมีงานใกล้ๆนี้นะครับผม โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจด้านในกันครับ ไปครับ ไปครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ ที่จุดบั้งไฟเนาะท่านผู้ชม นี่อยู่ไกลๆนี่ เห็นไหมครับ เขาก็จะจุดอยู่นี่นะครับผม ก็จะมีงานเนาะท่านผู้ชม ครับ วันนี้เงียบมากนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ เลขทะเบียนรถผมด้วยนะครับ ก็ได้เตรียมนะครับ ของไหว้นะครับ นี่ ทั้งเสื่อทั้งอะไรมาด้วยนะครับวันนี้ มาดูเลขทะเบียนรถคันเก่าคันเดิมครับ 7612 นะครับผม ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมเนาะท่านผู้ชม 7612 นะ ตามนั้นครับผม ไปครับ เดี๋ยว เอาของไปนำ เนาะ เสื่อ อึ๊บ จอดไว้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวพาย่างไปข้างในนะครับ วันนี้นะครับก็จะ มาขอเลขธูปนะครับ แล้วก็เลขเซียมซีนะท่านผู้ชม ดู ตกใจอยู่เลยเนี่ยท่านผู้ชม ตกใจ ดู ครั้งที่แล้วนะ ผมเจอเงาแดงๆนะท่านผู้ชมนะ อยู่ข้างหลังผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ผู้ใดเอาผ้าสีแดงมาไว้นี่ครับท่านผู้ชม ไม่รู้เลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ โอเค นี่ครับ สะอาดดีมากเลยครับท่านผู้ชม น่าจะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ดูก่อน นะ เนี่ย สะอาดมากเลยนะครับ เพราะว่าใกล้ๆนี้จะมีงานนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเบิ่งบริเวณรอบๆมีไผอยู่บ่ ครับ ไม่มีคนอยู่นะ ด้านหลังก็ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มี เฮ้ย อิหยังตก โอ้ รังแตนนะท่านผู้ชมนี่ ฮังแตนอยู่นี่ท่านผู้ชม เบิ่ง สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้ มัน บินใส่เลยเด้อครับ เฮ้ย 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 ปู่เปิดประตูต้อนรับอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย กำลังส่องรังแตนอยู่ โอ เคครับผม เดี๋ยว โอ้ย ท่านผู้ชม เข้าไปข้างในเลย สาธุเด้อปู่เด้อ ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแฮงเด้อปู่ โอเคครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ นี่ครับ ปู่ตาผ้าขาวนะครับ เดี๋ยวมาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็จุดธูปจุดเทียน บอกกล่าวศาลปู่ตาผ้าขาวครับผม ไปครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม เมื่อกี้ท่านผู้ชม ประตูเปิดต่อหน้าต่อตาเลยครับเปิดเองอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม แสดงว่าปู่ท่านรับรู้แล้วนะครับ สาธุ เดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนนะครับบอกกล่าว เนาะปู่ตาผ้าขาว มาขอโชคขอลาภเด้อปู่ ให้เฮงๆปังๆเลย ถือก รางวัลใหญ่เข้า3ตัวตรงๆ มารวมบุญน้ำเพิ่นเด้อปู่เด้อ เหมือนปู่รับรู้เลยอะท่านผู้ชม เดี๋ยวจุดเทียนก่อนท่านผู้ชม เป็นจุดตรง วันนี้ขอเลขธูปนะครับแล้วก็เลขเซียมซีด้วยนะครับผม ตกใจเบิดแม่ง วันนี้ก็เงียบมากเลยนะครับวันนี้ เตรียมของไหว้ นะครับมาเช่นเคยครับผม นี่วันนี้ได้น้ำส้มนะ ได้น้ำส้มเนอะวันนี้มาไหว้ปู่ นะครับ ของไหว้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจุดธูปนะครับ บอก สาธุ ครบพอดีเลย จบ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวนะครับ ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับ พร้อมกันแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ คือท่านก็ให้เข้าบ่อยมากเลยนะครับ ไปครับท่านผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด รางวัลที่ 1 เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวตรงๆ พร้อมกันครับ ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ตาผ้าขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมีปู่ตาผ้าขาว ลูกหลานมาขอเป็นสะพานบุญ เอาโชคเอาลาภ เอาเลขท้าย 3 ตัวตรงๆ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นี้ ไปฝาก FC ในช่องบ่าวแพ็ก Channel ผู้ใดได้เห็น ผู้ใดได้รับชมก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกัน งานใหญ่สิฮอดนี่ ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภนำปู่ ให้ลูกหลานได้ถือได้โชคได้ลาภ ถืกสามตัวตรงๆ สิได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำเพิ่นเด้อปู่ ให้บั้งไฟมันขึ้นสูงๆขึ้นงามๆปู่ก็อย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลานแฮงหลายอันใดบ่ดีก็ให้ปู่โยออก ให้มีแต่ความเฮงๆปังๆมีแต่โชคแต่ลาภ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ก็โปรด เมตตาสงสารเผยให้เห็น3ตัวตรงๆให้เลขเข้า3ตัวตรงๆดังเปรียงๆให้คนเขาได้ ลือได้ซา ปู่น่าจะรับรู้แล้วนะครับ ให้เขาได้ลือได้ซาปู่ตาบะขาวศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อปู่เด้อสาธุ ปักไว้นี่นะครับ โอ้ยแล้วท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยว มาขอเลขธูปกันครับ น่าจะเป็น กิ่งไม้ข้างบนนะครับแต่วันนี้ไม่มีลมนะท่านผู้ชม ไม่มีลมเลย สาธุปู่ ลูกหลาน สิขอจุดเลขธูปให้ปู่หยิบออกมาเด้อปู่เด้อสาธุ เดี๋ยวท่านผู้ชม ได้แล้วนะครับ อากาศก็วังเวงนะท่านผู้ชมนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรจ้องมองผมอยู่นะครับตอนเนี้ย อ๋อเสียงน่าจะเสียงเขียด เดี๋ยวผมจะปักไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ปู่ลูกหลานเอา ของมาไหว้ เฮงๆปังๆเลยปู่เด้อสาธุ เดี๋ยวผมนับเซียมซี่ก่อนนะท่านผู้ชม โอเค ครบครับ เนี่ย เซียมซีนะครับ ไปครับ เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซี สาธุปู่ ลูกหลานขอสามไม้สามตัวตรงๆ ให้เข้าสามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ หยิบออกมาให้ลูกหลานแหน่เด้อปู่เด้อ สาธุ ไม้ที่ 1 ครับ หมายเลข 8 ครับ หมายเลข 8 ไปต่อเลยครับ สาธุ หมายที่ 2 ครับ หมายเลข 8 อีกแล้วครับ 88 8 สองตัวนะครับ ไม้สุดท้ายครับ สาธุ ไม้ที่ 3 ครับ หมายเลข 0 ฮะ โอ้ ท่านผู้ชม ประตูขยับอีกแล้ว สาธุปู่ โอ้ ตกใจเบิดท่านผู้ชม แล้วไม่มีลมด้วยนะ ปู่น่าจะรับรู้แล้วก็น่าจะปังแน่ๆ ครับ 880 ครับ 880 หรือ 280 นะครับผม ก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะในการรับชมนะครับผม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะ คือเลข 2 มาจากไหน คือเลข 8 นะมี 2 ตัวนะครับ ก็เลยเอา 280 นะ หรือ 880 ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผม ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเก็บเซียมซีก่อน ตอนนี้รอเลขธูปนะท่านผู้ชม ตอนนี้ไหม้ไปแล้ว1ตัวนะครับ ไหม้ไปแล้ว1ตัวนะ ก็รอเลขธูปอย่างเดียวตอนนี้ ก็พอดีจุดช้านะท่านผู้ชม จุดช้าก็เลยไหม้ช้าด้วยนะครับ เหมือนมีรถนะครับ เขาน่าจะมาหาปลานะครับ เพราะตรงเนี่ย ตรงไปเนี่ย จะเป็นแม่น้ำนะท่านผู้ชม เป็นแม่น้ำนะ ก็อาจจะมีบ้านอื่นเนาะท่านผู้ชม ก็อาจจะมาหาปูหาปลานะครับ เขาน่าจะขับอ้อมมาอย่างนี้ไกลอยู่นะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องนะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่าได้ตัวเลขอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไหม้ไม่หมดนะครับ ยังไหม้ไม่หมดเนาะ ไม่แน่นะท่านผู้ชม คือวันงานนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ปู่อาจจะให้โชคให้ลาภนะครับ อาจจะให้โชคให้ลาภเข้า3ตัวตรงๆก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ก็ต้องมารอดูกันครับ ตอนนี้ไหม้ไปแล้ว2ตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอากล้องมาดูบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็มาดูเลขธูปครับผม ไปครับ ไปครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยประตูขยับเองนะครับ แต่ผมรู้สึกเย็นๆหลังยังไงไม่รู้ ผมไม่กล้าหันไปมองนะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้อะขนลุกอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้เนี่ยตอนเดินเข้ามาเนี่ยตกใจนะครับ เสื้อแดงๆเนี่ย เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนเป็นเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็บ่รู้อะท่านผู้ชม แพนกล้องเข้ามาตกใจวันนึงเดี๋ยวไปดูบริเวณข้างหลังนะครับผมเฮ้ยตกใจเบิดโอ้ท่านผู้ชมมึงโอ้ยต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่เสียงดังนะท่านผู้ชม อันนี้คือตกใจจริงๆนะครับ ตกใจจริงๆโอ้ท่านผู้ชมข้างหลังหายไปแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเหมือนกับที่ผมเห็นตอนนั้นเลยหายเข้าไปในต้นไม้เลยท่านผู้ชมอุ้ยผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้หายเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจะๆเลยโอ้แต่ยาแดงคุณผู้ชมมกล้าไปเลยอุ้ยเนี่ยตรงต้นไม้เลยครับเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ คุณผู้ชม เดี๋ยว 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 อุ้ย บุกขายาง คุณผู้ชม มีอย่างข้างหลังบ่ ไม่มีนะท่านผู้ชม อุ้ย แต่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นนะ ไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหมนะครับ เอ้า บ่มี คุณผู้ชม อุ้ย อุ้ย ผมว่าผมไม่ได้ตาฝาดนะเมื่อกี้นะครับ หายเข้าไปแล้วในต้นนี้แหละท่านผู้ชม สาธุ อุ้ย ขนลุกเลยท่านผู้ชม อุ้ย โอ้ย แม่ง ตรงนี้ อ๋อ ตัวเลขครับ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนเป็น 1 ตอนนั้นเป็น 14 นะ ตอนนี้ผมเห็นเป็น 18 นะท่านผู้ชมนะ ผมเห็นเป็น 18 นะครับ นะครับ ช่องไหนก็มาเนี่ย ตอนแรกมันเป็น 14 นะ ตอนนี้ทำไมเป็น 18 ได้ท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย 18 นะครับ อ่ะ ตามนั้นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมตกใจหม่องนี้อยู่นี่ บ่กล้าย่างเลยท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวดูบริเวณเนี่ย หายไปแล้ว หายไปทางไหนอะ โอ้ ท่านผู้ชม ตกใจเบิดนะครับ เนี่ย ประตูก็ชนเหล็กเนี่ย เสียงดังแรงมากเลยเมื่อกี้ แบบตกใจเลยครับ เนี่ย คือมีรถอะผ่านออกไปแล้วนะท่านผู้ชม เขาก็ไปแล้วแหละ แต่ตอนเนี้ยผมอยู่คนเดียวนะครับ ตอนเนี้ย อ่ะ โอ้ย ไม่รู้ว่าเลขธูปไหม้หมดหรือยังนะ สาธุเด้อปู่ บ่ฮู้อีหยังให้มาให้ลูกหลานเห็นเบิ่งหั่น ไม่ใช่ปู่แน่ๆ นะครับ ไม่ใช่ปู่ตาผ้าขาวแน่ๆ นะ อ่ะ เลขธูปไหม้หมดพอดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับ อ่ะ มาดูเลขธูปพร้อมกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ ที่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับ 406 นะครับผม 406 หรือ 409 นะครับ ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะท่านผู้ชม ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นี้เท่านั้นนะครับผม ก็ตามนั้นครับตัวเลขก็ชัดอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ชัดอยู่ 406 หรือ 409 ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวย ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะก็ เดี๋ยวจะได้กราบลาปู่นะแต่ว่า ผมยังคาใจอยู่ จิ้งจกทัก นะเฮงเฮงรวยรวยท่านผู้ชม เนี่ยผมเห็นเหมือนเป็นเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย คุ้นๆนะ คุ้นๆเลย นะครับท่านผู้ชมนะเอาแต่ไม่แน่ผมอาจจะตาฝาดก็ได้ แต่เดี๋ยวผมค่อยไปย้อนดูคลิป เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูคลิปว่าเห็นอะไร เพราะว่า มันก็ลางๆอะท่านผู้ชม ลางๆอะอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ได้โชคได้ลาภแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดกระเป๋าก่อน ปู่เอ้ยลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่นี่ล่ะ โอเคครับท่านผู้ชม เก็บศาสตร์ก่อน โอ้แต่เมื่อกี้นี่ ผมว่าบ่ได้ตาฝาดหรอก เพื่อนต้องการให้เห็น นะ ท่านต้องการให้เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าท่านผู้ชม ต้องการจะสื่อหรือจะบอกอะไรหรือเปล่า นะ เนี่ยตอนเนี้ยบรรยากาศคือน่ากลัวมากนะท่านผู้ชมนะ ตอนกลางคืนเนี่ย อุ้ยนั่นอีกแล้วผู้ชมอุ้ยหายไปอีกแล้ว อุ้ยอีกแล้ว หลวงปู่ ท่านผู้ชม ที่เดิมเลยครับมองเก่าเลยท่านผู้ชม อุสาธุปู่ผมขอกลับก่อนนะปู่เด้อ บ่ไหวแล้วท่านผู้ชมดับเทียนก่อน ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ขนลุก เฮ้ย ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วเสร็จแล้ว โอ้ข้า ไม่กวด อุ๊ย ปิดยากบ่ได้ ปิดบ่ได้อีก โอ้ย ผมบ่อยู่แล้ว ผมบ่อยู่แล้ว อ่ะ สาธุเด้อปู่ ลูกหลานสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อปู่เด้อ ลูกหลานบ่ไหวแล้ว ลูกหลานย้าน ก็ขอให้เฮงๆปังๆครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ channel พ่อทองแหลคนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ อุ้ย บ่ไหวแล้วท่านผู้ชม